ทฤษฎีจักรวาลจำลอง คือแนวคิดทางปรัชญาที่เสนอว่า จักรวาลที่เราอาศัยอยู่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็น เป็นเพียงการจำลองคอมพิวเตอร์ ที่สร้างโดยอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรามาก แนวคิดนี้ถูกนำเสนอโดยนักปรัชญาชื่อดังอย่างนิก บอสตรอม ที่ให้เหตุผลเชิงตรรกะว่า มีความเป็นไปได้สูงที่เรากำลังอยู่ในระบบจำลอง เหตุผลหลักของบอสตรอมคือ หากอารยธรรมที่ก้าวหน้าถึงจุดหนึ่ง มีความสามารถในการสร้างการจำลองโลกทั้งใบได้ พวกเขาย่อมสร้างมันขึ้นมาอย่างแน่นอน และหากมีการสร้างการจำลองจำนวนมหาศาล โอกาสที่เราจะอยู่ในโลกจริง ย่อมมีน้อยกว่าโอกาสที่เราจะอยู่ในโลกจำลองอย่างแน่นอน แนวคิดนี้มีความคล้ายคลึงกับโลกในภาพยนตร์ The Matrix เป็นอย่างมาก ที่มนุษย์ถูกเลี้ยงดูและใช้ชีวิตอยู่โดยไม่รู้ว่าตนอยู่ในระบบจำลองที่ถูกควบคุมโดยโปรแกรม โลกใน